นี่คือขาตั้งกล้องที่เป็น power bank นี่คือ power bank ที่เป็นขาตั้งกล้อง หรือว่านี่คือ power bank และขาตั้งกล้องในอันเดียวกัน สุดยอด Vlogger YouTuber และสายถ่ายงานวิดีโอ โยนแบตเตอรี่หลาย ๆ ก้อนทิ้งไปได้เลยครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าคุณมีขาตั้งอุปกรณ์การถ่ายของคุณ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สมาร์ทโฟน หรือว่า GoPro ที่เป็นแบตเตอรี่ได้ในตัว ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ครับ ถ้าคุณมีเจ้านี่ battery grip จาก ulanzi ครับ โดยในวันนี้นะครับผมมี battery grip จาก ulanzi เนี่ยมาแนะนำเพื่อนๆ 2 รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือรุ่นแรกครับ รุ่นพี่อย่างรุ่น BG3 ครับที่มีความจุในตัวนะครับสูงถึง 10,000 มิลลิแอมเลยนะครับและตัวรุ่นน้องนะครับอย่าง BG4 ครับที่มีความจุในตัวสูงถึง 5,000 มิลลิแอมนะครับโดยสำหรับ GoPro นะครับสามารถชาร์จได้มากกว่า 6 รอบเลยนะครับสำหรับรุ่น BG3 และชาร์จได้มากกว่า 3 รอบเลยนะครับสำหรับรุ่น BG4 โดยนอกจากนี้นะครับทั้ง 2 รุ่นเนี่ยยังสามารถชาร์จกับ iPhone 13 Pro Max ได้มากกว่า 3 รอบเลยนะครับขาตั้งทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับสกรู1/4ครับที่สามารถเป็นขาตั้งกล้องแบบนี้ได้เลยครับทำให้สามารถตั้งอุปกรณ์ของเพื่อนๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยครับ battery grip จาก ulanzi BG3 และ BG4 นะครับมีพอร์ต USB Type A นะครับสำหรับการชาร์จอุปกรณ์ต่างๆครับนอกจากนี้นะครับ battery grip จาก ulanzi BG3 และ BG4 นะครับมีพอร์ต USB Type C ครับที่ทำให้สามารถชาร์จตัวเองเนี่ยได้ไวด้วยเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยนั่นคือ battery grip จาก ulanzi BG3 และ BG4 นะครับมีขนาดที่เล็กและน้ำหนักเบามากๆเลยนะครับจนเพื่อนๆเนี่ยอาจจะลืมไม่ได้เลยนะครับว่านี่คือ power bank ที่มีความจุในตัวสูงถึง 10,000 มิลลิแอมและ 5,000 มิลลิแอมเลยนะครับโดยราคาเนี่ยเจ้ารุ่น BG3 รุ่นพี่นะครับมีราคาอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับและเจ้ารุ่น BG4 นะครับมีราคาอยู่ที่ 990 บาทครับโดยทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่หน้าร้านของ aiman shop ได้เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับทางร้านของ aiman shop นะครับยังมีสินค้าเกี่ยวกับสตูดิโอและก็อื่นๆอีกเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถมาลองเล่นได้ก่อนที่หน้าร้านของ aiman shop ได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็สินค้าใหม่ๆของเรานะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ